แวะมาก่อน
ฮัลโหลมาทำอะไรตรงนี้ดิเพื่อน
มาแวะหาไอ้เพื่อนๆมา
อ๋อ ไม่ได้ป่วยเลยมาแล้ว
ตัตติ
ไม่ป่วยครับมาเพิ่งลงรถมาก็มาหาเพื่อนเลย
ไม่ได้มาหาหมอ
แต่หาเพื่อนคนนี้ไม่เจอ กูซื้อของฝากมาให้ด้วย
อะไรเพื่อน
ของขวัญมาเกิดได้เอาอันนี้นะ
โอ้ยห้องนี้เนี่ยเหมือนพวกยากุซ่าเลย
อันนี้นี่รู้ว่าเพื่อนชอบอาจจะมีไม่เยอะนะเพื่อนนะ
อะไรอ่ะ
อ๋ออันนี้อะไรโอ้ใบกระท่อมกี่โล
อะไรอ่ะ อ๋อ อ๋อใบท่อมเหรอ
ครับเนี่ย
ไม่ต้องต้มเคี้ยวเลย
อ๋อเดี๋ยวเคี้ยวให้ดูหน่อย
เลิกเหล้าเลิกเหล้า ของอร่อยฮะเอามาให้ไม่ชอบ
พอ มีน้ำด้วย โอ้โหดีจัดเลยนะ
อันนี้ของใครไม่รู้กูเอามาเหมือนกัน
ของไอ้ฟ้าพกมาจากกรุงเทพไอ้พกหนึ่งสั่งวะ
โอ้
โอ้โหมึงกล่าวตายเลยอ่ะ
อันนี้ ไม่เอามันกินไม่ค่อยเป็น
มาเข้าไปงานไปพี่เปาก็มาแล้วเดี๋ยวพาไปพาเพื่อนมา
เมื่อกี้ก็เห็นอยู่แบบ
โอ้ยมึงดูขอดูจะเผื่อเจอผู้ใหญ่ ยังไม่มีอะไรเนาะ
ไม่เบิ้งไม่เบิ้ง
มีอะไรไหมเนี่ย
พี่ต๊อดดูเมาๆนะพี่
ไม่มีครับ ดูได้มีไม่ใช่เลือดกำเดาเนี่ย
ไหน
อ่ะดูจากขาวๆนะ
โอ้โหมึงเป็นอะไรของมึงวะมึงเป็นมานานมากแล้วนะ
จะตายแล้วเว้ย
ตายไม่ได้
เกลียดไม่ได้เนาะโดนทีแบงเอ้ยแบงเอ้ยอยู่ไหนวันอังคารนะ
ตายไม่ได้ พี่ชายใหญ่หน่อยพี่ชายใหญ่
นะครับอันนี้ครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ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 
วงการ YouTube เนาะวายรอบ3รอบ4แล้ว
รอไม่นานนะพี่เนาะ
ไม่นานไม่นานไม่นาน
ลาดกระบังรถมันติดไงพี่
ส่งมาตลอดเลย
พี่ลงมาปุ๊บจมูกน้ำดาวไหลเลยดูดิ
เอามันก็เข้าห้องน้ำไปทำอันนี้ก่อนไม่รู้เป็นเพราะอะไร
มันเข้ามาเยอะ ฟาร์มเลย
ฟาร์มงาน
ฟาร์มงานข่าวทางไหน
โอ้โหคนมาเยอะจัดเลย
ได้ไหม เยอะไหม
ไม่ได้ชวนใครเลยเพื่อน
เอาเหรอ
ชวนแค่พวกมึง
ชวนคนดูด้วยดิ
ชวนคนดูด้วยชวนคนดูด้วยชวนคนดูด้วย
มาไอ้ที่ยิ่งไหนมันเกิดมึงเลย
ไม่เอาแบบนั้นไม่เอาแบบนั้น
อยากแบบมีเหล้าเพียวเหล้าเพียวมีอะไร
เอาเอ้ยลืมไปโอ้โห
ปากสิ่ง
เออว่ะ
เพื่อน สมัยก่อนเนี่ยอาจจะกินเฮนนะ
หมดขวด
แต่เดี๋ยวนี้ขอรีก่อน ดีไอเฮน 3,000 อันนี้เอา3ว่า500ก่อนเพื่อนนะ
เอาครบไปก่อน
ใช่
เห็นหมด
จะกี่ร้อยกูก็ไหว
แล้วเปิดอะไรเหรอ
เจ้าที่กันเจ้าที่
วันอังคารมาทีแม่งเราหงก็เอาเถอะ
เอางี้กูกินก่อนกูกินให้ก่อน
อ่ะ
โอ้โห
โห
โอ้โห
โห
โอ้ทุกคนหนูแบบ เอียนเลยอ่ะเอียนแทนเลยอ่ะกินได้ไงอ่ะ เขากินกันได้ไงอ่ะ
เอาเลย
เนี่ยครับดู คนอยากไปดู
จะไม่
ต้องให้น้องดิวดูด้วย
เดี๋ยวมานี่หน่อยหนูมานี่หน่อย
จะมีความ damage เพิ่มขึ้น
เนี่ยเขาไม่กินเนี่ยเขาบอกหนูดูเนี่ย เมียก็นั่งอยู่นู่นเนี่ย
มาเดี๋ยวพี่กินให้น้องดิวดูหน่อยต่อหน้ากล้องด้วย
น่ารั
เป็นไร
กน้องดิวน่ารัก
เข้าอ่ะ
กินแค่นี้เองเหรอคะ
เฮ้ยเพื่อนน้องบอกกินแค่นี้เหรอ
กินแค่นี้เหรอเขาบอกอ่ะ
โอ๊ยเมาแทนเห็นแล้วเมาแทน
เสียได้ไหมเสียได้ไหม
พี่เปาเสียได้ไหม
แกงจะโดนส้นตีนอยู่
เห็นแล้วเมาแทนเลยอ่ะ
เฮ้ยเพื่อนกลืนดิกลืนดิเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหดูดิเพื่อน โอ้โหดูดิเพื่อน
แล้วคุณป้าเดินมา
ป้าขอโทษ
ไม่ไหวแล้วเพื่อน
มันสำลึก
อ๋อ โอเคโอเค ผมขอตัวไปสั่งสรรค์กันก่อนนะครับเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูนะครับที่หลังโอเค
ไปไหม
เฮ้ยพอแล้วพี่
โอ้ยเห็นแล้วเมา
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็จะถึงเวลาวันเกิดเซอร์ไพรส์เป่าเค้กใช่ไหมกัปตันเป่าเค้กพ่อไหนกับอันไหนของกัปตันดูดิ นี่ดูเค้กกัปตันสุขสันต์วันเกิดอะไรอ่านดิ
สุขสันต์วันเกิดพ่อคิง
สุขสันต์วันเกิดพ่อคิงส่วนอันนี้ก็เป็นของนัดนะคะ เป็นช็อกโกแลตนี่ช็อกโกแลต นี่แล้วก็เป็นของแบบน้องๆที่มางานวันเกิดนะคะ ทั้งหมดก็3ก้อน3เค้กโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวก็จะใกล้ถึงเวลาแล้วค่ะไม่อีกอย่างหนึ่งตอนแรกอาจจะไม่เป่าเร็วขนาดนี้เพราะว่าสักนิดนึงเนาะแต่ว่าตอนนี้คือฝนมันลงเม็ดปกติมันก็ไม่ตกนะคือปีที่แล้วเนี่ยเราจะมีการกางเต็นท์ด้วยเนาะคือปีนี้เราไม่ได้กางเต็นท์เนาะแม่เนาะปีนี้ก็คือคิดว่าแบบฝนไม่ตกแน่นอนเพราะมันไม่ตกมา3วันได้แล้วแต่เนี้ยคือมันจะตกไงเลยต้องรีบเป่าเค้กตอนนี้นะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวเราจะปิดไฟแล้วก็ไปเปิดเพลงเซอร์ไพรส์ Happy Birthday คิงกันมา อันนี้คืออะไรไว้จุดพลุออกโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเรารอดูตอนที่ออกไปเซอร์ไพรส์เค้กแล้วก็ให้พี่คิงเป่าเค้กกันเลย Happy Birthday อันไหนลูกอยู่ไหนอะลูกอยู่ไหนอะลูกของลูกมา
Day to you Happy birthday
แล้วก็เดี๋ยวขอกัปตันเติมเกม
มันกระจอกเหรอต่อหน้าชาวยุทธ
มันนี่ดู
ดูอ่ะ
เก่งมากเลยค่ะ
เอ้าเฮ้ยเดี๋ยวแล้วของมันอ่ะ
เฮ้ยพันยาไม่กินอ่ะเพื่อน
เฮ้ยพันยาไม่กินอ่ะเฮ้ยพันยาไม่กินนี่หรอ
ไม่ได้สัตว์
กูไม่ค่อยได้ยินกินมานี่กินมานี่กูกินหมูดิบบ่อยหมูดับ
ดูกินมานี่ เฮ้ย
เอาไหม
ยังไงนี่ดู
อะไรเพื่อน
นี่
ไม่มึงยังไม่กินเลย
เฮ้ย
ไป
กินแล้วไม่ใช่หรอ
มึงยังไม่กิน
พี่เปาเอางี้มึงฟังพี่เปารุ่นใหญ่ผมกินยัง
ยัง
เขาจะพี่เหลี่ยมยังกล้องมียังเห็นไหม ไม่มันมีกล้องพี่
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงกลัวพัทยาเหรอวะไอ้สัตว์มึงมาตั้งไกล
พี่ยกยัง
ดูนครนายกยัง
มึงจะเอาจริงๆใช่ไหม
ไอ้จริงเอาดิ
พี่ยกโคตรเมาอ่ะ
มึงเอาจริงๆใช่ไหม มึงดูกู
เอาดิ เฮ้ยมันจะเอาแล้ว
มึงไหว
เพื่อนโคราชเอาเชื่อกูมึงไหวมึงไหวเพื่อนมึงไหวมึงไหว
มึงไหวไหมโคราชไหวไหม ไหนดูหลังหน่อยดูหลังหน่อยดูหลังหน่อย
ดูหลังนี่ดูหลังนี่ ดูหลังหน่อย มึงไหวเพื่อนมึงไหว
โอ้ย ไหวเอาดิมึงไหวป่ะมึงไหวมึงก็กินดิ
ให้พระพี่ให้กินก่อนเฮ้ยอะไร
จ้าพี่เปากรรมการให้พี่เปาว่าเหม็นจริงไหม
โอ้โหพี่ไม่เป็นไรหรอกเรา แซงชุน
ไม่มึงเลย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 
ลองมึงเลย
โคราชโคราชมึงไหวป่ะมึงมาไกลขนาดนี้มึงเสียเหลี่ยมพัทยาเหรอมึงใจป่ะมึงใจป่ะมึงคนจริงป่ะคนจริงก็แดกอีก
What the fuck กูถามมึงตรงๆกูกินไปแล้ว ต่อหน้าแม่งไม่เห็นจริงๆหรอมึงย่อไปดูดิ
พี่เปาไม่เห็นพี่เปาไม่เห็นเอาคุยมึงไหวไหมมึงไหวไหมมึงตัวแทนโคราชมึงไหวไหมนี่ตัวแทนพัทยากินยัง
เฮ้ยแบบ
อะไร
มาด้วยกัน
อะไรครับผมสระบุรีครับสระบุรีลูกครึ่งพัทยา
ไม่ป่านเนี้ยโคราชเขาไม่นี่มึงแล้วโคราชเขามึงไปแล้วโอ้ตัวแทนอย่างนี้กูไป
เอางั้นเดี๋ยวกูไปเลยก็ได้
เอาเซ็นเซอร์ไว้หน่อยเซ็นเซอร์ไว้หน่อยกิน เฮ้ยสักทีเถอะลีลาจังวะ
คนละครึ่งไงหลุยใช่ไหม
เฮ้ยไอ้หลุยการไอ้หลุยการเพื่อนไอ้หลุยการเฮ้ยโคราชไหวไหมมึงอะ
กูอยู่ลำนาลาย
โอ้โหไม่มีใครอยู่โคราชเลยเนาะมีกูคนเดียวหรอกครับ
เอาจริง
เอาเด้เอาเด้
เฮ้ยคืนนะคืนนะคืนนะบวช
อย่าอย่าอย่า
เฮ้ย
อย่า
คืน เฮ้ยคืน
อย่าอย่าอย่า
เอาไว้เอาไว้เอา
อย่า
เขาป่วยเฮีย
โอ้ยปล่อยอย่างนี้เลยสัตว์
คืนโคตรเสียเหลี่ยมนะกูบอกให้
โอ้โห
อันนี้เพื่อน
เล่นอาร์คบ่อยเล่นอาร์คบ่อย
โอ๊ยเมาแทน
ไอ้เฮีย อะไรของมึงเนี่ย
ใช่เหรอคะ
อุ้ย ก็ไม่บอกยังใหญ่เลยเราคนเนี้ย
เอางี้แกะเลอะเฮ้ย
ไม่เพื่อนสระบุรีไม่กินเลย
อ่ะ
ไม่สระบุรีกินแค่นั้นไม่ได้อ่ะ
โอ้ย
ไม่
อันนี้โอ้โห
กินเอาตายเลยไอ้เหี้ย
ไม่ อุ้ยช็อตเนี้ยกูให้มึง 3,000 ด้วยวัน
เอากูให้มึง10,000
เอออุ้ย13,000 13,000ต้องขนาดนี้
โอ้โห
เดี๋ยว
เดี๋ยว13,000
มึงกินไม่หมดหรอกเพื่อนกูพุ่งก่อน
อันนี้อีกเป็น 2,000 เป็น 5,000
เกือบ
ไม่
15,000 ไว้ 5,000
20,000 25,000
อุ้ย 25,000 ขั้นต่ำแล้ว
โค้ก
เฮ้ย 20,000 มันน้อยอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเฮียมึงถามกูมั่ง
พี่อายังแดกเลย
โอ้ยพี่อาไม่แดกยาว
ไม่แดกยังไงกูเห็นเขาแดกแล้วเขาก็เสียตัว แล้วเสียให้ใคร ไม่รู้
กินแก่วันเกิดสุขสันต์วันเกิดเพื่อนคิงด้วยนะครับผม
ครับครับ อุ้ย แค่นี้ก็กินแล้วแค่นี้ก็เยอะแล้ว
ขอ
โอ้ กูบอกให้คืนนี้ตัวใครฟังกูนะตอนหน้ากล้องไอ้ขี่เก๊กมึงเห็นไหมสภาพมึงก็กลัวมึงแดกแค่
น้องสาวกูมีอะไรจะบอก
โอ้ยมาอย่างนี้มาหมดเลย
น้องสาวกูมีอะไร
ไม่ไหวใช่ไหม
น้องสาวมีอะไรจะบอกให้น้องบอกหน่อย
กูหลาน
แล้วเหรอคะ
มึงไหวไหมแค่เนี้ยอะมึงบอกกูกินแค่นี้มึงไหวไหมไอ้สัตว์น้องสาวมาขนาดเนี้ย
พี่เปียกเราคอแข็งมาก
เฮ้ยมึงเป็นไรอันนี้คอดังเอ้ยเป้งเป้งเป้ง
แล้วน้องสาวน้องดิวเขาชอบคนที่กินเหล้าเก่งด้วย
เหล้าบาดคอ อ่ะมึงไหวไหมกูแดกไปครึ่งแก้วแล้วอ่ะ
เชียร์พี่มารีหน่อยสิให้กินเหล้าเนี่ย
อ่ะ
สู้ๆนะคะ
เฮ้ยอะไรของมึงเนี่ย
เอาไอ้น้องแม่งดูเสียงว่ะพร้อมโดนอ่ะ เฮ้ยรูปหล่อวันนี้หน่อยอักวันนี้เราไปเล่นกันถึงไหนแล้ว
ไอ้เบิร์
รูปหล่อหน่อย รูปหล่อตาเทา
พี่เยอะเกิน
สาวมองอยู่
สาวมองอยู่ไม่ได้นะ
เพอเพอน้องเมียเพื่อนพี่มองอยู่ด้วย
ไม่ใช่
พี่เปาขอหรือว่าพี่เปาขอ
พี่กินโชว์ไป
มานี่มาพี่จะได้มีกำลังใจน้องเลย
โชว์สปอนเซอร์ไป
กินอะไรพี่แข็งตลอดเลยหมายถึงตัวคือหำ สลิกลี่ หมายถึงเมียมึงเนี่ยกะลิกะลี่อยู่เนี่ย
ไอ้เหี้ยขี้ร้องอยู่ไหนมึงมานี่ดิมึงมานี่ดิ
ไปแล้วผมกินไปแล้วเมื่อกี้กินไปแล้ว
ไปตัวร้องสตาร์ทาวเลยมึง
ไม่แต่เมื่อกี้ผมกินไปแล้วจริงพี่
เดี๋ยวนี้เลย
ไปหรอ
มึงร้องไม่ได้ร้องจนโดนไปแดงหลายคน
มึงร้องอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ย ให้รถ
เหี้ยกรุงเทพไม่เอาอ่ะ
เอางี้เพื่อนไม่เราแค่นี้ไม่ได้เราต้องไปดูแลตำรวจกับหมอด้วย
โอ้ไปยาวเลยเหรอ
พี่เปามา
เดี๋ยวผมพาไปดู เพื่อน
ถ้าเป็นลบกล้อง พอเปิดไฟจ้าแค่นั้นแหละตึ๊บตับตึ๊บตับมาทางวา
ให้มึงให้หมอหน่อยไหนๆเขาก็ทำงานหนักให้เพื่อนสตาร์ทาวเนี่ย
ว้าย เป็นหมอตามจริงอะเขาไม่มีรอยซักใช่ไหมนี่เป็นตัวเลยคุณดูอะ อันนี้ซักด้วยในหมอ
นิดเดียวครับ
หมอก็มาเหรอหมอก็มาด้วยเหรอ
โอ้อันนี้ผมซักทั้งตัวครับซัก
อุ้ยอุ้ยโอ้ยไม่เพื่อนอุ้ยอย่าเปิดเลยสิวเต็มหลัง โอ้ยเอามึง
เอาหน่อยหมออันนี้หมอหรือหัวหมอ โอเค มึงขำอะไรเนี่ย
อุ้ย เพื่อนมึงยังไม่หมดแค่นี้มึงรู้จักนี่ไหมไอ้แคมรี่
ที่แบบว่าไอ้พี่ไอ้1150เนี่ยผมช่วยทุก quest เย็ดแม่เอ๋อไป3 quest ช่วยทุก quest กูเอ๋อไป3 quest เล่นกัน
ตำรวจแคมรี่หน่อย
มาไว้
ไอ้แคมเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โดนหน่อยนะ
หมดเลยอ่ะโอ้ขอเพิ่มอีกได้ไหมพี่บอก ขอเพิ่มได้อีกไหมพี่ไม่ใช่โชว์สาวให้มันหน่อยดี
โอเค
ให้เด็กมันหน่อย พี่เห็นไหมล่ะแหมพี่ แหม ชอบอยู่แล้วเราอย่าปาปี้งานเด็กสมัยเนี้ยเนาะ
เพื่อนไปต่อแค่นี้ไม่ได้เพย์สเตชัน
อ๋อวอซีโอ้วอซีด้วย
อะไร
เฮ้ยไอ้ไม่ตอนที่กูไปหาโปรแล้วเขาแบนกูคนไหนอะ ที่กูวิ่งให้อะ
มึงให้เขาหน่อยเอา
โอ้โห
ต้องเป็นซีเอสแล้ว อันนี้เดฟอันนู้นเดฟใหญ่นุ่นเดฟใหญ่
อ๋อเดฟใหญ่
เอาเพื่อนเอาเอาเพื่อนเอา
โอ้ยอย่าเยอะนะ
โอ้ใหญ่มันต้องเยอะหน่อย
เดี๋ยว
อย่าร้องไปเลยน้องเจ้า
กินเหล้ากันดุมากเลยอ่ะ
อีเฟียได้เดือนเป็นเสียงเนาะ
เยอะเลยนะ
เฮ้ยแบนโป
ตามเขาบอกขอลินตามเท่าเงินเดือนได้ไหม
อ้าวอย่างนี้ซวย
อ้าวยังอ้าวไม่บอกแต่แรก
โอเค
แล้วคนนี้ล่ะ
ไม่ใช่เมียคนอื่นเขา ตอนนั้นสาวเยอะด้วย
โอ้แล้วไม่บอกหรอก
โอ้ย
แอบดมตั้งนาน
เสียงดีๆหน่อย
โทษขาว
เฮ้ย
โอ้ย CZ CZ เอ้ยมานี่ ตอนที่จะมาถ่ายเงินบอกมึงบอกว่าไงนะ
ไม่สมัยก่อนตอนที่เขารู้จักกู พี่ขอเดือนละ 25,000 ไม่ทำโปรเซิร์ฟพันแซดปลอมเสียงเข้ามาด้วย
อ๋อ
โหไม่อยากคิดตอนถ้าสมมติมี meeting SMD เลย คือหยินชิงไม่ไปก่อนเลยแหละ ดูกินเหล้ากันเดือดมากดุมากอ่ะ
จ่ายเงินเซิร์ฟพันแซดมึง
กูก็ต้องจ่ายไง
อ๋อ
เขาทำโปร
จ่ายเดือนเท่าไหร่นะเพื่อน
25,000
โอ้โหมาคุณมึงว่าอะไร
มึงไม่จ่ายกูทำโปรเซิร์ฟมึงนะ มึงมานี่สิ
เฮ้ยเจ๊กี้ฮัลโหลเจ๊กี้
ให้หน่อยให้เด็ก
เฮ้ยไม่ใช่ ล่าสุดแม่ง
เปียกเมื่อวานดูเมาๆนะ ไปดูคลิป YouTube ที่เปียกคอกับคุณเจตี้มา เพื่อนลืมตาป่ะน่ะเพื่อน อาการออกจัดเลยเพื่อน
เอกมาอ้อมเมืองให้สาวขี่
อ๋อ
นี่แหละพี่เอ้ย
เกิดมาเนี่ย คน
น้ำเปล่า
เอาพี่โอ้โห
เอาน้ำเปล่าไหนวะ
อุ้ย
เอาน้ำเปล่านี้เอาน้ำเปล่านี้อันนี้คนจริงมันกินหมดแล้วแต่คนกระจอกมันกินไม่หมดเกิดมา
ไม่ไอ้เหี้ยเนี่ยยุอยู่
ไม่กูแดก
อุ้ยหมดแล้วเพื่อน
มานี่
ไอตัวยุเอาไปหน่อยเนี่ยตัวยุเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้กูขอร้องกูพอแล้ว
เพื่อนตัวสาวๆเลยเพื่อนตัวสาว
ตัวผู้หญิงตัวผู้หญิงไปตัวผู้หญิงตัวผู้หญิง
เดี๋ยวที่
ตัวผู้หญิงตัวผู้หญิง
โอ้ยเขาลุกหนีกูมดเลยว่ะดูอ่ะเดินมา
เดี๋ยวนะเมื่อกี้พี่เอาไปแบนไหนไปไหนวะ
เฮ้ยพี่เปาเป็นไรเนี่ยผมว่าพี่มีอะไรกับผมแล้วแหละ ผมเดินมาเขาหนีผม
ไม่คืนนี้น้องสองคนนอนด้วยกันได้ไหม
ไอพี่ก็ประคองให้มันนี่มันนี่มา ขอจับล่วงเลย
เปาไปไหนเนี่ย
เอา
เอาเฮ้ยมานั่งนี่พี่นั่ง
ไปเลยเดี๋ยวไม่ไหวคิมไหวนะคิมไหวเพื่อน
ไอโยกอันนี้ขิมพี่เคมด้วย
คนกับพี่ว่าหล่ะจะขอ20วิได้ไหม
อุ้ยไปพี่ช่วยตัวเองไม่ได้หรอกน้องต้องช่วยพี่ตอนเนี้ย
มึงให้น้องกินหน่อยดิ
พี่กลัวพี่กินเหล้าแล้วเลือดกำเดาไหลออกจากจมูก พี่แพ้แอลกอฮอล์ ว้าย ดู
กินโชว์สาวเนี่ยเขาเรียกกินโชว์สาวไม่เขาเป็นรุ่น FiveM ทั้งของเลยเดี๋ยวเพิ่งดึงคอก่อน
ต้องบอกว่าทั้งสาม
เราบาด
อันเรียกพี่ต๊อตตีหน่อยสิ
คุณลุงค่ะ
พี่ตอนค่ะ
พี่ตอนค่ะ
แหม
สุดยอดจริงๆเหี้ย
ไม่ค่อยเลยนะ
เหี้ยน้ำแข็งหมดเหมือนกระดกน้ำเปล่าเลยอ่ะพี่คิง
เออ
อันนี้มันน้อยไปป่ะเนี่ย อย่างงี้ก็ต้องเติม
น่ารักทุกคนเลยสาว
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเหี้ยเพื่อนกูว่ะเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งโคราชได้แค่นี้เหรอวะไอ้เหี้ยโคตรกระจอกไอ้สัส
ทำมาเลย เพื่อนไม่ได้นะเพื่อนอย่างนี้อย่าทำต่อหน้ากล้องเพื่อนต่อหน้ากล้องอย่าทำอย่างนั้นไม่เอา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 
โอ้ยไอ้เหี้ยแม่งมาตั้งไกลไวมาแล้วก็อ้วก
โอ้ยมึงเงียบปากสิสัตว์
ไอ้เหี้ยมึง
โอ้ยมึงหันไปดูดิไอ้เหี้ยแหกปากหาพ่อภาษาไฟเอ็มโอ
เฮ้ย มึงถามดิไอ้เหี้ยพัทยายังนิ่งอยู่เลยโอ้โหควยมึงดูเป็นเนื้อเป็นตอนไอ้สัตว์ควยมาตั้งไกล
มันซ้ำมึงเลยนะ
มึงกลัวเหรอวะ
แกล้งเอาแกล้ง
เอาแกล้งไปมึงไอ้เหี้ย
ไอ้บอก
โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวผมขอตัวไปนั่งกินเหล้ากับเพื่อนๆก่อนนะครับก็
เพื่อนให้สาวหันไปก่อนดิ
เฮ้ยหันไปหันไปมึงดูดิหันไป ผู้หญิงห้ามมองผู้หญิงห้ามมองผู้หญิงห้ามมอง โอเคนะผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด subscribe พี่ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้เพื่อนพี่ด้วยนะครับผมมาลีสวยมากด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
อุ้ยเขากินกันเดือดจังเลยอ่ะ ไม่ไหวไม่ไหวเห็นแล้วเมาแทนอ่ะ กินกันดุมาก